ในส่วนของแก้มด้านข้างนะครับเดิมนะครับไม่มีเก็บสีนะตัวนี้ไม่มีเก็บสีนะเดิมๆเลยนะครับบอกเลยเนี่ยใสเหมือนใหม่เลยให้ซูมช้าๆกล้องเดินช้าๆเลยนะเหมือนใหม่เลยนะครับไฟคู่หน้ายังใสๆสวยงามนะครับไม่มีริ้วรอยอะไรเลยผมบอกเลยลูกค้าค่อนข้างใช้ถนอมมากนะครับ
Yup. I'm going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream.
ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะคุณแอปนะฮะจากสยามนิสสันอุบลนะวันนี้ผมมารีวิวรถมือสองเข้าใหม่อีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆนะผมบอกเลยตัวนี้นะฮะ Almera หนึ่งจุดสอง ตัว Sportech นะมีสเกิร์ตรอบคันนะปี สองพันสิบเจ็ด นะเรามาพูดถึง Eco Car ยอดนิยมนะต้องบอกก่อนว่าเมื่อเอ่อสมัยประมาณสามปีสี่ปีที่แล้วเนี่ยที่ยอดนิยมเลยแล้วขายดีๆนะเดือนนะประมาณเกือบ สามพัน เลยนะก็คือตัวนี้เลยผมบอกเลย Eco Car นะครับตัวเนี้ยคือเขาเรียกว่าเป็นจะบอกว่าเป็นเจ้า Eco Car ก็ไม่เชิงนะเพราะว่าผมมองว่าคือตอนนี้มันก็มีหลายค่ายอยู่เนาะแต่ตัวเนี้ยก็ขายเป็นดีอันดับหนึ่ง สอง สามเลยนะครับตัวนี้เขาดียังไงอันนี้ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับอย่างที่สองก็คือเป็นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับอย่างที่สามในเรื่องของรูปลักษณ์นะฮะรูปลักษณ์ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว minor change แล้วนะครับที่ผมบอกว่าทำไม minor change แล้วนะครับลูกค้าสามารถสังเกตได้ง่ายๆคือตรงตัวกระจังหน้า นะครับตัวกระจังหน้าตัวเนี้ยมีสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันและมีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้จะค่อนข้างจะสวยงามเลยนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าจะสังเกตได้ว่า minor change แล้วก็คือเป็นตัวโคมไฟด้านหน้านะครับถ้าเป็นตัว Almera ตัวเดิมนะโคมไฟจะไม่ใช่อย่างนี้มันจะอีกทรงหนึ่งมันจะคล้ายๆกันแต่ตัวเนี้ยมีให้ความสวยงามก็คือมีลมดำตรงนี้แล้วด้วยนะครับแต่หลอดยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับตัวนี้
Okay.
อันนี้รถเป็นปีหนึ่งเจ็ดนะต้องบอกก่อนนะรถเป็นปีหนึ่งเจ็ดนะไฟคู่หน้ายังใสๆสวยงามนะครับไม่มีริ้วรอยอะไรเลยผมบอกเลยลูกค้าค่อนข้างใช้ถนอมมากนะครับอันนี้มาเลยนะครับในส่วนของข้างหน้าเป็นกระจังโครเมียมแล้วนะครับตัวนี้เป็นโครเมียมนะมีโลโก้นิสสันขนาดใหญ่นะครับตามสไตล์ของนิสสันเลยนะครับจะเป็นแนวนี้นะฮะในเมื่อเราให้ดูแล้วก็ต้องมีนะฮะมาดูตรงนี้ด้วยนะครับของโคมไฟด้านซ้ายนะครับใสสะอาดนะฮะสวยงามน่าใช้มากๆเลยคันนี้คือลูกค้าได้ไปเนี่ยได้เป็นสีขาวมุกเลยนะผมต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นนะออกป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนั้นคือไม่รวมค่าสีนะ ไม่รวมค่าสีขาวมุกของเขานะฮะแต่ตอนนี้ราคาคุณหั่นไปเลยนะฮะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเหลือแค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับในส่วนต่อไปที่เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่อ่า minor change แล้วนะครับก็คือเป็นตัวล้อนะฮะ สังเกตได้ว่าล้อเนี่ยเขาให้มาเป็นล้อแม็กแล้วนะฮะอันเนี้ยเป็นล้อแม็กลมดำนะฮะเป็นอลลอยลมดำนะค่อนข้างให้ตัดลุคสปอร์ตสวยงามเลยทีเดียวนะฮะในส่วนของยางตัวนี้ยางอ่ะมาคู่กับรถนะตัวนี้เป็นยางปีหนึ่งเจ็ดอยู่นะฮะคือเป็นยางเก่าอยู่นะฮะแต่ยังไงก็ตามถ้าลูกค้ามาปุ๊บนะฮะคันนี้ เดี๋ยวไงผมดูแลให้นะในเรื่องของตัวยางด้วยนะฮะมาดูในส่วนของด้านข้างนะฮะยังใสๆสวยงามสีขาวมุกนะฮะไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปเนะตัวเนี้ยลูกค้าได้อะไรมั่งก็คือลูกค้าเดิมติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าเดิมติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเบ้ารองมือมาให้ด้วยนะฮะกันรอยขีดข่วนผมบอกเลยคือลูกค้าเวลาเห็นผมรีวิวเนี่ยก็จะเห็นผมรีวิวเจ้าคันนี้ค่อนข้างเยอะเพราะบอกเลยว่าจริงๆมากี่ทีกี่ทีก็ขายหมดเร็วมากโดยเฉพาะสีขาวเลยนะสีขาวหายากมากนะครับตัวนี้และอย่างที่บอกไปนะฮะตัวนี้สเกิร์ตรอบคันทางด้านซ้ายนะฮะมีสเกิร์ตมาให้ด้วยตัวนี้เห็นไหมในส่วนของด้านหลังไฟยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับเป็นแนวทรงของมุมแมลงอยู่นะครับประมาณนี้เลยนะฮะคอนเซปต์ของนิสสันเลยนะฮะและอย่างหนึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวพิเศษนะต้องบอกเป็นตัวพิเศษเขาจะเรียกว่า
Okay.
Almera Sportech เลย Sportech นะฮะตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดสอง เจ็ดสิบเก้า แรงม้าเลยนะครับตัวนี้อย่างที่บอกไปนะฮะ wording Almera แล้วก็โลโก้นิสสันยังอยู่ครบนะครับตัวนี้สเกิร์ตรอบคันนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วตัวนี้นะฮะสองจุดนะครับตรงนี้เท่าที่ผมเห็นนะสองจุดนะอันเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าคันเนี้ยมีเก็บสีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะเป็นตรงกันชนผมเก็บมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้
Okay.
และในส่วนของสปอยเลอร์นะครับอันเนี้ยสปอยเลอร์เนี่ยบอกเลยนะลูกค้าเดิมอ่ะเขามีทำเป็นรอยหน่อยผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนี่ผมเปลี่ยนศูนย์ให้ใหม่นะอันนี้ผมเปลี่ยนศูนย์ให้ใหม่นะลูกค้าลองดูได้อันนี้ผมเบิกศูนย์ให้ใหม่นะครับตรงนี้มีไฟส่องสว่างดวงที่สามให้ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะดูด้านท้ายเขาค่อนข้างบึกบึนนะฮะมีสเกิร์ตนะครับพามาดูรอบคันก่อนที่จะไปรีวิวข้างในกันโดยรวมภายนอกค่อนข้างน่าใช้งานเลยทีเดียวนะครับบอกเลยคันนี้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะฮะลูกค้าวิ่งดีๆเนี่ยยี่สิบเอ็ดโลลิตรเนี่ยมีให้เห็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองโลลิตรมีให้เห็นอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันครับ
Water, so I'm going mainstream. Yup. I'm going mainstream. Damn.
มาดูกันในส่วนของด้านในเนาะจริงๆอ่ะผมรีวิว Almera Sportech เยอะมากนะผมว่าเป็นสิบกว่าคันแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปสเปคตัวเนี้ยเป็นสเปคผ้านะฮะเบาะเป็นสเปคผ้าตัวเนี้ยเป็นปี สิบเจ็ด นะเป็นตัว Sportech สีมุกขาวนะตัวเนี้ยผมบอกให้นะเนี่ยดูลูกค้าดูปี สิบเจ็ด นะเบาะยังตึงๆนะครับข้างในสวยงามนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งนิดหนึ่งนะครับบอกเลยเนี่ยผมสูงเกือบอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะนะครับดูที่วางขาผมค่อนข้างสบายมากเลยนะครับค่อนข้างนั่งสบายเลยมี head lining นะครับหมายถึงว่าความสูงระดับหัวผมนะครับค่อนข้างมีพื้นที่เลยน่าใช้สอยมากเลยนะครับยังไงก็ตามผมขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงเบาะลืมบอกไปตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะเป็นกุญแจรีโมทน้อยๆนะสามารถเปิดสัมภาระหลังได้ด้วยนะครับล็อกแล้วก็ unlock นะครับตรงนี้นะครับยังเป็นกุญแจเสียบอยู่นะครับตัวนี้ อ่าผมสตาร์ทแล้วนะครับตัวนี้มาดูกันอย่างแรกเลยอยากให้ดูก็คือเป็นตัวไมล์นะครับตัวไมล์เนี่ยลูกค้าใช้ไปประมาณสักห้าปีกว่าๆแล้วนะครับตัวนี้ก็คือ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นเลยนะครับตรงนี้นะครับไมล์แสนสองนะครับบอกเลยอยากรีวิวความชัดเจนและอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบ Entertainment ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นระบบ Entertainment ก็จะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับยังต่อบลูทูธไม่ได้นะครับมี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี มาให้หนึ่งจุดนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของการปรับแอร์ยังเป็น manual มีช่อง เอ ซี อะไรมาให้ประมาณนี้เลยนะครับที่ผมบอกไปนะ ตัวเนี้ยเด่นเรื่องอะไรที่วางแก้วนะครับที่วางแก้วไม่งกเลยนะครับด้านหน้าสองด้านข้างอีกสองและตรงกลางอีกสองนะครับด้านหลัง ตรงเบาะคนนั่งก็ให้อีกสองนะฮะบอกเลยว่าค่อนข้างใช้งานได้เยอะจริงๆนะครับในส่วนของข้างบนเพดานฝ้าเพดานมาดูเลยนะฮะใสสะอาดมากนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่แบบว่าลูกค้าค่อนข้างใช้ค่อนข้างถนอมนะครับนิดนึงนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างใสสะอาดไม่มีรอยเจิมแต่อย่างใดนะอันนี้บอกเลยไม่ได้มีรอยเจิมแต่อย่างใดเดี๋ยวผมพาไปดูเม็ดอาร์คโครงสร้างต่างๆของแต่ละจุดครับ
Wanna do the same thing.
อ่ะฮะเดี๋ยวผมพามาดูในจุดของเม็ดอาร์คเนาะเม็ดอาร์คผมให้ดูทีละบานเลยดีกว่านะครับประตูตรงนี้เป็นสีขาวเนาะอย่างที่ผมบอกไปเนาะโครงสร้างหลักเราไม่มีเก็บสีนะผมบอกไปเลยโครงสร้างหลักเราไม่มีเก็บสีผมมีแค่เก็บสีตรงสเกิร์ตด้านหลังอย่างเดียวนะครับกับตัวสปอยเลอร์นะครับนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับคันนี้ไม่ได้เก็บสีเยอะเลยมีแค่สองชิ้นเท่านั้นนะครับในส่วนของแก้มด้านข้างนะครับเดิมนะครับไม่มีเก็บสีนะตัวนี้ไม่มีเก็บสีนะเดิมๆเลยนะครับเม็ดน็อตตรงด้านข้างประตูนะครับยังเดิมๆนะครับน็อตตรงนี้ตรงที่มือผมจับไว้ตรงนี้นะครับหัวน็อตยังเหมือนเดิมนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับนะฮะอย่างที่ผมบอกไปตัวนี้มีระบบของอ่าตัวปรับไฟฟ้าแล้วนะครับเป็นกระจกแล้วก็มีตัว auto off ด้วยตรงนี้ตัวสี่แยกไฟแดงนะฮะเวลาเวลาคุณไปจอดปุ๊บเครื่องมันก็จะดับคล้ายๆเป็น Eco Mode ของตัวนี้เลยนะครับค่อนข้างประหยัดน้ำมันในส่วนของน็อตเชื่อมต่อประตูด้านหลังนะครับผมอยากให้ดูเหมือนกันนี่นะครับใสสะอาดมันไม่ได้ถอดเลยนะฮะอันนี้เดิมมากๆเดิมมากๆนะครับตัวนี้แดงๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเศษฝุ่นดินต่างๆนะครับ ในส่วนของ ประตูด้านหลังนะครับก่อนเข้าไปอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนเข้าไปเนาะเดี๋ยวผมนิดนึงอย่างที่ผมบอกไปเนาะตัวเนี้ยขายดีเพราะอะไรผมบอกเลยนะลูกค้าเนี่ยดูดินั่งสบายมากเมื่อกี้ด้านหน้าผมยังไม่ได้ขยับเบาะไปเลยนะผมยังไม่ได้ขยับเบาะเข้าไปเลยนะแต่ตัวเนี้ย ระยะขาผมอะ่ะมันยังเหลือเลยผมบอกเลยว่ามันเหมาะสำหรับ รถครอบครัวเลยนะครับที่ต้องการประหยัดน้ำมันนะครับบอกเลยว่าตรงนี้ดีมากเลยเนี่ยคุณสามารถทำเท้าอย่างนี้ได้เลยนะ ค่อนข้างสบายเลยนะครับนั่งสบายมากนะฮะผมบอกเลยว่านั่งห้าคนเนี่ยเหลือๆนะครับและอย่างหนึ่งนะฮะตรงเนี้ยมีนะครับที่รองแขนให้ด้วยนะครับที่รองแขนข้างในตรงนี้มีที่วางแก้วสองแก้วให้ด้วยนะครับค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะครับเม็ดน็อตข้างประตูนะครับตรงนี้ เห็นไหม เดิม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 ๆนะครับไม่มีถอดนะไม่มีถอดนะครับตรงนี้เห็นไหม ไม่มีถอดแต่อย่างใดโอเคครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันต่อนิดนึงนะครับอ่าผมให้ดูตรงนี้นะฮะจุดเม็ดอาร์คต่างๆนะฮะอันนี้เดิมมากเลยผมบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปเดิมมากเลยจริงๆนะฮะเรารับประกันโชว์รูมจากนิสสันเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะเมื่อกี้ผมพามารีวิวแล้วก็คือว่าผมอยากให้ดูเนอะความชัดเจนของโครงสร้างรถอย่างแรกเลยนะครับน็อตต้องไม่มีไขนะแบบนี้เลยนะฮะของเราไม่มีไขนะนะครับตรงนี้เห็นไหมใสสะอาดเม็ดอาร์คบอกเลยเนี่ยใสเหมือนใหม่เลยให้ซูมช้าๆกล้องเดินช้าๆเลยนะเหมือนใหม่เลยนะครับตรงนี้บอกเลยอีกอย่างหนึ่งร่องน้ำฝนเห็นไหมตรงนี้ยังคมกิ๊บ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 อยู่เลยเห็นไหมให้ลูกค้าดูเลยเห็นไหมไม่มีอุบัติเหตุอย่างใดนะให้ดูสองข้างเลยนะครับไม่มีอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะครับดูช้าๆแล้วก็มาดูเห็นไหมเม็ดน็อตไม่มีไขนะลูกค้านะและบอกกันเลยตรงนี้มีถาดรองให้ด้วย ถาดรองตัวนี้มีแถมให้นะ ลูกค้าเดิมเขาซื้อมานะครับก็คือว่าถ้าปกติคุณออกมือหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้แถมมาคุณต้องซื้อมาเนาะ และอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับยังใสๆเลยบอกด้านท้ายเนาะมียางสำรองให้ด้วยมีแม่แรงให้ด้วยนะครับผมอยากให้ดูลูกค้าอย่างแรกเลยก็คือรอยยาแนวนะฮะ นะครับเดิมๆขาวๆใสๆสวยงามนะครับสองข้างเลย บางๆบางๆนะครับดูข้างล่างนะครับเห็นไหมรอยยาแนวนะครับไม่มีอุบัติเหตุแต่อย่างใดเลยนะครับในส่วนของด้านหลังน่าใช้มากเลย มาในส่วนของประตูด้านซ้ายนะผมบอกเลยนิดนึงเนี่ยเห็นไหมผมอยากให้ลูกค้าดูแบบชัดเจนเลยเนาะลูกค้าออนไลน์นะครับโดยเฉพาะลูกค้าออนไลน์ครั้งนี้ลูกค้าออนไลน์ทักมาบ่อยมากเลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างคุ้มค่าเนาะคุณออกตังเนี่ยประมาณลดราคาไม่เกิน สามแสนห้าหมื่น เนาะและรถปียังใหม่ๆอยู่เลยนะครับในส่วนของเม็ดน็อตข้างประตูเห็นไหมครับไม่มีถอดนะโครงสร้างเดิมนะผมบอกเลยโครงสร้างเดิมนะครับตรงนี้นะครับอ่ะฮะจะจบแล้วนะครับบอกเลยว่าอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับโอเคประตูบานสุดท้ายแล้วนะครับยังกิ๊บกิ๊บแห้งๆเลยนะครับค่อนข้างน่าใช้มากนะครับจุดเชื่อมต่อของอ่าตัวแก้มหน้านะครับตัวนี้เห็นไหม ยังสวยๆอยู่เลยนะครับเม็ดน็อตเชื่อมต่อประตูนะครับขาวสะอาดขาวสะอาดนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอยากให้ลูกค้าดูนะฮะตรง scuff plate ตัวเนี้ย ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างใช้ถนอมมากนะ ปกติปกตินะเนี่ยมันจะต้องมีริ้วรอยเยอะเนี่ยมาดูใกล้ๆนะนี่ลูกค้าใช้ถนอมมากเลยนะครับค่อนข้างใหม่เลยนะฮะบอกเลย แทบไม่ค่อยได้เหยียบเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวยังไงผมพาไปดูห้องเครื่องต่อนะครับ
That's why we ain't on the same page.
มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้นะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะ บอกเลยว่าค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะ ให้กำลังขับสูงสุดถึง เจ็ดสิบเก้า แรงม้าเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้นะ ผมบอกเลยผมแนะนำให้เติม เก้าหนึ่งเก้าห้า นะ แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า คือจริงๆ รู้สึกว่า อี ยี่สิบ อะเขาก็ใช้ได้ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำก็คือว่าค่อนข้างอยากให้เขาใช้เป็น เก้าหนึ่ง ไปดีกว่านะครับ ค่อนข้างดีกว่า ค่อนข้างถนอมต่อเครื่องนะครับ อย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมมาดูตรงฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงเนี่ยเห็นไหมไม่มีถอดนะ บอกเลยเดิมๆนะครับ โครงสร้างหลักเดิมมาก ผมบอกเลยนะครับ เห็นไหม ไฟเฟยเดิมหมดนะครับ ตรงคานนะครับ สวยงามนะ แต่มีเลอะริ้วรอยนิดนึงนะ ผมต้องบอกก่อนนะนะครับ เลอะเลอะนิดนึงนะฮะยังล้างไม่เกลี้ยงนะ ด้านข้างนะ โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมฝากระโปรงเดิมหมดเลย ผมบอกเลยเนี่ยเห็นไหมนะครับ มีโลโก้นิสสันด้วย มีรอยปั๊มนิสสันด้วยตรงนี้นะฮะ ซูมเข้าไปเลยนะครับ พลาสติกตรงนี้นะ แล้วก็มีโลโก้ อาร์ มอก สติกเกอร์ต่างๆนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างสดๆจริงๆคันนี้ เม็ดอาร์คแต่ละจุดตรงฝากระโปรงก็ยังเดิมๆนะ อย่างที่ผมบอกไปว่าคันนี้น่าใช้มากๆเลยจริงๆนะครับ ราคาป้ายแดงนะ ก็บอกเลยว่าประมาณ ห้าแสน กลางนะครับ แต่ตอนนี้คือเราจัดโปรโมชั่นอยู่นะนะครับ คันนี้เลยอย่างที่ผมบอกไปเนาะนะครับ คุณซื้อมือหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น แต่ตอนนี้มาอยู่กับคุณแล้ว เหลือไม่ถึง สามแสนห้าหมื่น นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกไปว่าคุณซื้อคันนี้แล้วคุณได้อะไรนะครับหนึ่งสเกิร์ตนะสองเดี๋ยวผมรับผิดชอบยางใหม่ให้คุณ เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ให้คุณ สาม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์นิสสันแท้นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เรารับประกันด้วยนะครับ โครงสร้างอย่างไรก็ตามนะ อย่างที่ผมบอกไป บางทีลูกค้าจะบอกว่าเฮ้ยซื้อกับเราไม่รับประกันได้ไหมว่าแท้ไหมบอกเลยว่าแท้นะ เพราะเราเช็คกระสูนของเราอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ทุกคันที่เรารับมานะครับไม่ไม่มีกอแต่อย่างใดนะ แท้หมดเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งซื้อคันนี้นะ เดี๋ยวผมแถมกล้องหน้าบันทึกให้ด้วยนะครับ ฟรีนะ และก็มีเช็คก่อนส่งมอบนะครับ พี ดี ไอ นะครับ ตามแบบฉบับของศูนย์นิสสันเลย แล้วก็ก่อนส่งมอบเราจะมีฆ่าเชื้อให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ บอกเลยคันนี้ค่อนข้างคุ้มค่านะ ขอฝากไว้ด้วยนะ รถสวยนะครับ อยู่ไม่นานนะ ผมบอกก่อนเลยนะ
Okay.
คือลูกค้าบางทีอ่ะลูกค้าจะบอกอ้าวคันนี้ไปแล้วเหรอคุณแอปรีวิวยังไม่ทันอะไรเลยไปแล้ว สองสาม อาทิตย์ ก็คือลูกค้าบางคนเนี่ยไม่ได้จองนะครับ แต่คือทักถามเรามาบ่อยมาก ไม่ได้จอง คือผมอยากให้ลูกค้าจองมานิดนึง เราจะได้ล็อกรถให้คุณนะครับอย่างก็ตามฝากไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นทีมเบอร์ขายให้นะครับ ตรงทางด้านขวามือผมนี่นะครับ เริ่มสับสนละเริ่มตรงขวามือผมนี่นะ บอกเลยบางทีอ่ะก็มึนๆเหมือนกันรีวิววันหนึ่งรีวิวหลายคันเนาะผมนะคุณแอปนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตตัวเองก่อนเนาะเดี๋ยวไปรีวิวคันอื่น หรือว่าไปทำธุระอย่างอื่นก่อนนะครับสำหรับลูกค้า นะครับที่ดูผมนะฮะเป็นครั้งแรกรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกดฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และทีมงานทำคลิปดีๆต่อไปนะครับยังไงก็ตามผมฝากเจ้าคันนี้ด้วยนะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ฟรีดาวน์นะจ๊ะ บอกเลยครับ ขอบคุณมากครับ
Flow like water, so I'm going mainstream. Yup. I'm going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream. Woo! I'm going mainstream.